สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 3 มีนาคมนะคะ 3 มีนาคม วันนี้ป้าแสงจะพาทำเมนู ลาวๆหน่อย ไทหล่มบ้านหนองบัวแก้ว อะไรรู้ไหมคะตำแตงนึ่งข้าวอยู่ใกล้ไม่ได้ เครื่องปรุงก็มีนี่ค่ะ เครื่อง มีแตงที่สับแล้ว นะคะก็ เขือ เครือ ตาลปี๊บขาดไม่ได้นี่ น้ำปลาร้าแล้วก็ ผงชูมะนาว อันนี้ตำไปแล้วพริกกระเทียม นะคะ ตำไม่ต้องแหลกบุบๆมาปรุงรสกันค่ะ ฟังเพลงไปด้วย ฟังเพลงพี่เสกไปด้วย <laughs> เก็บก่อน ทิ้งขยะ หนึ่งข้าวอยู่กินคนเดียวค่ะเลยไม่หุง นึ่งนิ่มกว่า ทำแบบโบราณ นึ่งแบบโบราณมากค่ะปรุงรสกัน ตำพริกแล้วแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บพอ แต่ชอบกินหวาน เสร็จแล้วแล้วก็โขลกนิดนึง ล้างนี่ก่อนค่ะเราจะใช้ตัก ตำน้ำตาลให้มันแหลก จะได้ไม่เป็นก้อน มะเขือเครือเอามาจากบ้านพี่สาวมาจากบ้านแม่ มาจากหล่มมาจากบ้านหนองบัวแก้วเลย จริงๆมันต้องออกสี นี่ยังไม่แก่ค่ะเดือนนึงแล้วนะ ยังไม่สุกเลยนะ ใส่ไปก่อน บุบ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  ที่ขาดไม่ได้นี่ค่ะของนัวของนัว ปลาร้าปลากระดีก็แต่งใช้ปลาร้าสดน้ำสะอาดค่ะไม่เป็นไร นานๆกินทีหนึ่ง ใส่ไปหอม หอมมาก ถ้าทำดีๆกลิ่นมันจะหอมค่ะเพราะว่า ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วก็เป็นข้าวหอมมะลิด้วย พี่สาวทำเอง ไปซื้อได้เลยค่ะ ตลาด ลมเกาไทยลม ข้างกำแพงวัดสะเกต ปลาร้าป้าติ๋ม อร่อยถูกใจ กลิ่นหอม กลิ่นหอม หอมนัว หอมนัวด้วยข้าวคั่ว ข้าวหอมมะลินะคะทำเอง ปั่นเองทำเอง หมักเองทุกอย่าง ออร์แกนิกด้วย ถูกอนามัย เราทำได้คุณภาพค่ะ ป้าติ๋มก็จะทำแบบบรรจงทำเลยอะสะอาด ไม่ดีไม่ออกขาย เททิ้งอย่างเดียวค่ะ โนชู เอาแบบรสธรรมชาติจริงๆค่ะ เกลือถึง ข้าวถึง ใส่ข้าวคั่วนะข้าวคั่วหรือรำหรือข้าวคั่วมากกว่านะ คั่วข้าวใส่เอง เพราะว่าเราก็กินด้วย ของไม่อร่อยเราก็ไม่กินแล้วก็ไม่ขาย ต่อไปก็ใส่มะนาว ปรุงรสเก่า ใส่มะนาวก็ไม่ต้องเยอะค่ะ ลูกหนึ่งน่าจะได้นะเพราะป้าแสงชอบกินเปรี้ยว เปรี้ยวนำหวานรอง ต้องออกสามรส แล้วก็ ผงนัว ว้าว ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย มันจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ได้ข้อมูลมาว่ากินผงชูรสไม่เป็นอันตรายมันทำให้ผู้เฒ่ากินข้าวได้เยอะเพิ่มความรสอร่อย อันนั้นดูจาก YouTube คุณหมอว่าเพื่อนเขาส่งมาทางไลน์ต้องขอบคุณด้วยนะปอปอ เขาบอกได้ข้อมูลมาผิดว่าเมื่อก่อนกินผงชูรสแล้วผมจะร่วงใช่ไหมฮะกลับกลายเป็นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าเบื่ออาหารให้ใส่ชูรสไป มันจะได้รสชาติแล้วจะได้กินอาหารได้เยอะ ก็เลยได้ข้อมูลตรงนี้มา ป้าแสงก็เลย เขาบอกว่าชูรสนี่มันไม่มีอะไรนะไม่มีโซเดียมใช่ไหมอย่างผงปรุง รสดงรสดีคนอร์เนี่ยมันจะมีโซเดียมเยอะแต่ผงชูรสนี่จะไม่มีผงชูรสจะมีแต่ไอ้มันสำปะหลังกับน้ำตาล มีประโยชน์ด้วยก็เลยงดใช้ไอ้พวก เครื่องปรุงรสทั้งหลายแล้วมาใช้ผงชูรสแทนเหมือนสมัยก่อนเลยชิมรสดูนะคะ รสที่คุณชอบอ่ะ สุดยอด สุดยอดแต่เผ็ดไปนิดหนึ่ง สุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ไม่ได้ใส่น้ำกระเทียมนะคะ ใส่แค่นี้แหละค่ะเครื่องปรุงแค่นี้เอง แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อร่อยตามรสไทหล่ม ไทหล่มบ้านหนองบัวแก้ว ไทหล่มป้าแสงอภิช่องอภิชาแนลไทหล่มบ้านหนองบัวแก้วแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ กลางวัน แล้วก็ข้าวไข่ต้มสักฟองสองฟองก็ได้แต่ป้าแสงไม่กินป้าแสงจะ กินแต่ตำแตง ข้าวก็สุกแล้วนะกินแล้วข้าวร้อนๆให้ดูข้าวกัน แต่งเรื่องข้าวแบบโบราณนะต้องไกลๆหน่อย นี่เห็นนะคะ สุกแล้วสุกแล้ว ให้เห็นหน่อย ใกล้ใกล้เตาแก๊สไม่ได้ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน นี่มาข้าวแบบโบราณหุงแบบโบราณนิ่ม วันนี้ไม่ได้กินข้าวกล้องกินข้าวหอมมะลิธรรมดาตำแตงก็เสร็จแล้วเดี๋ยวตัก พร้อมรับทาน พร้อมกินข้าวเที่ยงกันค่ะเดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะ ตักใส่จานก่อนให้เห็น ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร อร่อย ตามแถวบ้านไทหล่มน่ะจะไม่ได้ บางคนก็ใช้น้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วมันมีใส่พวกสารอะไรเยอะแยะ ก็แบบนี้ก็ปลอดภัยดีถ้าเราจะได้มากลับไปต้มต้มไม่ต้มก็ไม่ได้รสชาติเลยนะ เคยกินมาแต่เล็กๆไม่เห็นจะเป็นไรเลยเพราะไอ้พวกนี้มันก็เบรกกันอยู่แล้วนะ ของเปรี้ยว พริกกระเทียม มะนาวอะไรพวกนี้นะคะ มันจะไปตัดอะไรรสที่มันเป็นไม่มีประโยชน์กับร่างกาย พยาธิอะไรมันคงไม่มีอะค่ะแต่มันใช้น้ำอย่างเดียวใช้น้ำหมัก เป็นน้ำหมักเหมือนน้ำปลาแต่ว่ามาเป็นปลาร้าแทนเท่านั้นเอง เรียบร้อย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะเห็นไหมคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ตำแตง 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 ตำแตงไทยหล่ม ตำแตงไทยหล่มบ้านหนองบัวแก้ว วางให้ดูสวยๆหน่อย <laughs> มากินข้าวด้วยกันแค่นี้แหละค่ะกับข้าวกลางวันของอภิ ของป้าแสงอภิง่ายแค่นี้ก็ เนี่ยได้ประโยชน์มากนะคะ ไม่อ้วนด้วย ได้วิตามินซีด้วยนะคะ <laughs> คลิปนี้มาทานข้าวด้วยกันนะคะทานกลางวันด้วยกัน ขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอภิชาแนลนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ